จงเป็นตะเกียงของตัวเอง จงตื่นอยู่เสมอ และจงเดินไปตามทางของหลักธรรมที่เรียนรู้ จงตั้งสัมมาสติให้มั่น จงอยู่กับตัวเอง จงอย่าเดินตามผู้อื่น ทุกคนนั้นมีความไม่มั่นคง จงมั่นคงท่ามกลางผู้อื่น จงขยันและหมั่นเพียรศึกษา อย่ายอมรับความล้มเหลว จงเป็นตะเกียงของตัวเอง
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.